สวัสดีครับคุณผู้ชมโจติคู่ซีพาตลอนวันนี้พามาอยู่ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่จะพามาลองชิมอาหารล้านนาที่ปัจจุบันนี้หากินยากกันครับจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันเลยครับ
สาธุเจ้าพระคุณเอ้ยเพื่อนหายไปสองวันแล้วขอให้เจอเพื่อนทีเธอตามหาเพื่อนแล้วตามหายังไงก็ไม่เจอสาธุเพียง
เอาตามหาใครเหรอคุณโจ้
อุ้ย ตกใจตามหาเพื่อนครับ
คนนี้หรือเปล่ามาดูสิ
คนไหน
มานี่นี่นี่
เอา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 
รับไว้แล้ว มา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 ดูใช่ไหม
ไม่ชิ้นไม่งอกไม่เส้นไม่ลวกไม่เปื่อยไม่ต้องกินครับ
ที่
อ้าว
หายไปไหนมาสองวัน
เขามากินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่มีเงินจ่ายเขาให้ช่วยทำงาน
ทำงานมาสองวันแล้ว
สองวันแล้ว
หาเงินค่ารถกลับกรุงเทพ เงินหมดไปกับเด็กเอ็น
ไม่ใช่เอ็นทัวร์นะ
ไม่ใช่เลย entertain นี่แหละ
เอ็นทัวร์นี่เลยนะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวอะไรครับหนาน
เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวควายครับ
ฮะ
เตี๋ยวควายหนัดแดงครับ
ก๋วยเตี๋ยวควายหนานแดง
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเส้นของเรานะครับไม่ไม่ใช่เส้นจันทร์
ครับ
เส้นอะไรครับ
ครับ
อันนี้เส้นระยองครับผม
เอามืออาชีพมาลวกดีกว่าไหม
นี่ก็มืออาชีพ
เฮ้ยอย่าบอกทำก๋วยเตี๋ยวมาก่อน
ใช่เดี๋ยวผมจะไล่คนที่ร้านออกไปหมดผมจะยึดร้านนี้เดี๋ยวผมจะยึดร้านนี่ร้านของผม
ดู นั่งขำกันใหญ่เลยสองคนทำไมคนเหนือเขาชอบกินควายครับ
คนเหนือแต่ก่อนนี้เขาเขาเขาเลี้ยงควายเพื่อใช้งานเกี่ยวกับทำไร่ไถนาใช่ไหม
ครับ
อพอดีถ้ามันหมดอายุขัยเอ่ยเกิดอุบัติเหตุทำงานไม่ได้เขาก็จะล้มแล้วก็จะเอาเนื้อมากินกัน
เอาเนื้อมากิน
ครับ
ครับแล้วก็คนส่วนมากที่ชอบกินเนื้อเนื้อควาย
ครับ
มากกว่าเนื้อวัวเพราะว่าเป็นความเชื่อของคนเหนือว่าวัวเนี่ยมันจะเป็นของแสลงของของคนเป็นโรคต่างๆ
ครับ
นอกจากนี้นะควายยังใช้ด่ากันได้ด้วย
ยังไง อยากเห็นหน้าตาแล้ว
ครับ
หน้าตามันเป็นยังไง
วิธีทำที่ครับ
อ่าอะไรครับนี่ครับ
อันนี้ไม่ต้องลวกครับ
เอานี่ไม่ต้องลวก
พาดไปเลย
เอาเอาใส่เลยครับ
พาดเลยพาดเลย
เดี๋ยว เอาน้ำใส่แล้วครับ
อ่ะครับ จับพาดเลยครับ
นี่นี่อ่าพลาดนี่พลาดอ่า
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวพาดเนื้อควาย เป็นเมนูอาหารประเภทก๋วยเตี๋ยวที่เน้นเนื้อควายสด ซึ่งจะมีการนำเนื้อควายสดบางๆมาพาด หรือวางบนชามก๋วยเตี๋ยว จากนั้นจะราดด้วยน้ำซุปร้อนๆเพื่อทำให้เนื้อควายสุกพอดี ได้ความหวานและเนื้อสัมผัสที่นุ่มเด้ง ซึ่งมีรสชาติต้นตำรับและเนื้อควายที่ไม่มีกลิ่นคาวนั่นเองล่ะครับ
นะ ฝีมือผม
ฝีมือคุณติล้วนๆนะครับ
ใช่ครับ
อ่า
น่ะเป็นไง
ผมกินแต่เนื้อวัวมาทั้งชีวิตอันนี้บอกเลยว่าครั้งแรกครับที่กินเนื้อเนื้อควายสดๆไม่เหนียวครับ นิ่มหวานหวานหวานอันนี้เคยกินเนื้อควายมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับผมไม่กินพวกเดียวกันผมไม่กิน
ลองกินเนี่ย
อ่ะลองหน่อยก็แล้ว
ลองไหม
หวานน้ำซุปมากเลยครับ
ครับ
ไม่ ไม่ได้บอกว่าเนื้อเป็นยังไง
อ๋อ เนื้อมันนุ่มจริงคุณผู้ชมมันมันหนึบมันหนุบเหมือนตอนนี้เหมือนผมกำลังยืนอยู่กลางทุ่งนากำลังเล็มหญ้าอยู่อะแบบเนี้ยแบบนั้นเลย
เดี๋ยวไปดูเมนูแปลกอีกเมนูหนึ่งติด
เมนูอะไรครับ
ข้าวมัน
ควาย
ข้าวมัน
ควายครับ
ผิดนะครับผมผิดนะครับผมผิดนะ
ข้าวมันควายเป็นเมนูอาหารที่คล้ายกับข้าวมันไก่แต่เปลี่ยนจากเนื้อไก่เป็นเนื้อควายตุ๋นแทน ลักษณะจะเสิร์ฟข้าวมันโปกด้วยเนื้อควายที่นำไปตุ๋นจนนุ่มไม่มีกลิ่นคาวเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดและน้ำซุปถือเป็นเมนูที่แปลกใหม่และน่าสนใจสำหรับคนชอบทานเนื้อควายเลยทีเดียวเชียวแหละ
บอ
ข้าวมันควาย
มันในข้าวเนี่ยคือเป็นมันของควายเลยป่ะครับ
ครับที่เขาเรียกว่าไข่
ไข่ แล้วผักชีเนี่ยผักชีควายป่ะครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
ไม่แก
เอาไม่ใช่
บวชมานานหรือยังฮะ
คนละชีคนละชี
มีกลิ่นเนื้อติดแล้วก็มัน
อ๋อกลิ่นนี้จะมีกลิ่นควายอยู่ด้วย นะ
อร่อยได้
ได้
หวานมัน
หวานมัน
อ่าน้ำจิ้มเด็ด
จิ้มเด็ดอ่านี่
อันนี้พิเศษ
จิ้นควายใช่ไหม
ครับครับเขาเรียกว่าข้าวกันจิ้น
ข้าวก้านจิ้น
ข้าวกั้นจิ้นควายจะใช้ตัวข้าวที่คลุกเคล้ากับเลือดสัตว์และเครื่องปรุงจะให้รสชาติเค็มกลมกล่อมและมีความหวานอ่อนๆแทรกอยู่ เนื้อสัมผัสข้าวจะมีความนุ่มหนึบเนื่องจากถูกนึ่งมากับเลือดกลิ่นที่เป็นเสน่ห์ที่สุดคือกลิ่นหอมของใบตองที่อบอวลจากการนึ่งและกลิ่นหอมของกระเทียมเจียวที่โรยมาด้านบนซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยชูรสชาติโดยรวมให้ฟินขึ้นมาก
สัมผัสแรกในลิ้นผมออกมาเลยก็คือกลิ่นใบตองแล้วก็คือกลิ่นกระเทียมแล้วก็กลิ่นความหวานของข้าวกับเลือดที่ปนกันเนี่ยมันมันจะหวานอยู่ในลิ้นแล้วก็มันจะแตกป๊ะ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 เลยอ่ะ
ที่ทำมาเคยที่เคยกินมาเป็นอย่างนี้ไหมครับ
เป็นดิครับได้แล้ว
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเมนูพื้นถิ่นเท่านั้นนะติ
ครับ
เดี๋ยวผมกับคุณติครับจะพาคุณผู้ชมนั้นไปกินเมนูพื้นถิ่นที่หายากที่แบบว่าเป็นของถิ่นจริงๆอ่ะเดี๋ยวลาคุณผู้ชมกับเมนูบนโต๊ะนี้ครับ
ตกลงยังไง อ่ะบนโต๊ะนี้ก่อน
อ่า
มีแต่น้องควายทั้งนั้น
อ่า
มา
ควาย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 
เฮ้
มาหาใครคะ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ับเขาบอกว่าที่นี่
ค่ะ
มีมือหนึ่ง
ค่ะ
มีมือหนึ่ง
มือหนึ่งในเรื่องของการทำอาหารพื้นบ้านครับ
อ๋อค่ะ
ดูข้างในเหมือนกับเป็นพิพิธภัณฑ์ย่อมๆนะ
อ่าตัวนี้เป็นแกลเลอรี่ค่ะ
อ้าวดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยดู
อ๋อโอ้ดูดู
พร้าวเป็นเมืองอ่าเมืองพระเมืองพุทธนะคะตอนนี้เรามีนิทรรศการเรื่องสิบสามวัดในอำเภอพร้าว
โอ
เป็น
้
อ่าเส้นทางสักการะไหว้สาค่ะมาอยากจะไปไหนต่อในเมืองพร้าวมาดูที่เราได้
โอ
ทำไมต้องชื่อ้สิริทำไมเป็นอะไรกับสิริที่อยู่ในโทรศัพท์
สิริคือสิริมงคลแปลว่าสิริ
อ๋อ
สิริมงคล
มงคลคือความดีงามเราเป็นสิ่งที่ดีงามในอำเภอพร้าว
ถ้างั้นสิ่งที่ชั่วร้ายก็ต้องออกจากอำเภอพร้าวไป
ที่มาให้ชื่อตัวแล้ว เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ถ้าใครมีความชั่วร้ายนะเข้ามาปุ๊บจะ
อันนี้มีความความแค้นส่วนตัวปะเนี่ย
คลีน ที่นี่นะคะเราจะมีคนทำกับข้าวเนี่ยคือลุงโอ๊ะ
อ่าลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหน
ลุงโอ๊ะเนี่ยเป็นพี่ชายของพี่เอง
ลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหน
อ่าลุงน่าจะอยู่แถวนี้ค่ะป้าติ
อ่ะไปไป
มาเดี๋ยวผมตามหา
คนนี้คือป้าแก้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่จ๋า
ค่ะอ่าคนนั้นคือลุงโอ๊ะค่ะ
ลุงโอ
อ่าลุง
สวัสดี
ลุงโอ
โอ๊ะมามานี่
ครับพ่อจ๋า
สวัสดี
ก่อนมานี่ก่อนมาลุงโอ๊ะเนี่ยเป็นคนที่สามารถเก็บผักต่างๆที่คนไม่คิดว่ากินได้เนี่ยมาทำอาหารได้ด้วยนะป้าแก้วเนี่ยก็คือมือหนึ่งในสวนเกษตรเราป้าจะแยกออกว่าอะไรคือหญ้าอะไรคือผัก
ครับ โอ
โอ้ย
้ยมาถูกที่ถูกเวลาถูกที่ถูกเวลาลุงกับป้าพาผมไปหาหน่อยได้ไหมอ่า
อ่ะเดี๋ยวก่อนไปขอสักหนึ่งบทเพลงในเมื่อเป็นเชฟแล้วใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
เจ็บบะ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 
เชฟบะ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 หยุดละ
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
อันนี้อุปกรณ์
อุ้ยนี่ไว้กันฝนใช่ไหมครับ
อุปกรณ์
โบราณดีอ่า เจอเลยครับ ฮะเอาจะ
ไม่ใช่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรกันเนี่ย
เนี่ยเก็บผักเนี่ย
ฮะ
เก็บผัก
อันนี้คือผักแว่นเหรอ
ค่ะ
เฮ้ยทำไมมันจิ๋วหลิวอย่างนี้อะลุง
เก็บยังไงแม่จ๋า
เก็บอย่างเงี้ยมือสอด
เก็บอย่างนี้
อ่า
นี่นี่ใช้นี่ใช้สองนิ้วนี่
นิ้วดัชนี
นิ้วดัชนีเราเราดูว่ายังอันไหนมันใช้ได้ครับ
ต้องสีอ่อนๆ
อ่อนเขียวได้หมด
อ่อนเขียวได้หมด
ยกเว้นใบเหลืองใบนั้น
ใบเหลืองนี่ก็แต่ก็ก็น่าจะเล่นแรงอ่ะใบเหลืองอ่ะ
ไปเตือนเตือน
ใบแดงก็เสียบหนักเลย
โอ้ดูแป๊บเดียวดูป้าแก้วดินี่จะเต็มเขาเรียกอะไรนะครับ
โกย
โกย
อ้าวเดี๋ยวคนบ้านเดียวกันมั้งเป็นผัวเป็นเมียกันจริงมั้งครับทำไมเรียกไม่เหมือนกัน
โกยสวย
ไม่ใช่ผัวเมีย
นั่นเป็น ไม่ใช่
นี่น้อง
อ้าว
นี่เป็นน้อง
เอาเป็นน้องเลยอ้าวโอ้ขอโทษครับที่ผมเล่นกันให้
เออหมูมาตลอดพี่ ผักแว่นเรียบร้อยเหลืออีกผักหนึ่ง
อ๋อผักกันเถอะ
อ่าเดี๋ยวมาดูผักก้านถึงหน้าตาเป็นยังไง อ๋อนี่คือ
นี่ผักหวาน
ไม่ใช่
อันนี้คือ
ผักกันถึง
เอ้าถึงแล้ว
เนี่ย
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ลองเลยนะงั้นลองเลยงั้นลองเลย
มัน เนี่ยเกียร์ยอดเนี่ย
เออ
ใช่นี่เกียร์ เพราะแต่รสชาติเขากินดิบๆแล้วมันก็เหมือน เหมือนกินใบไม้อะ
จะนุ่มๆแบบ
กินเหมือนกินใบไม้ นี่
มันมันนุ่มๆ
มันใบไม้ชัดๆมันใบไม้ชัดๆแต่มันมีชื่อภาษากลางคือผักก้านตรงครับคุณผู้ชม
ก้านตรง
ภาษาเหนือคือคำเมืองคือผักก้านเถิง
อู้กับมือคือก้านถึงกะ
อ่าแต่ก้านเถิงนี่มันรู้มาว่ามันมีอีกความหมายหนึ่งนะ
กะ อย่างกะ
เถิงไม่ใช่หึงนะ
เออเถิง
เถิงก้านเถิง
อ่ากั้นความคิดเติงเหรอป้าแก้วแม่นบ่
<laughs> แม่น
พอเราได้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราเอาไปทำเมนูพื้นบ้าน
อ้าวรถที่ตัดตรงนี้ครับ
อ่า ตอนแรกแกบอกจะเอาอันนี้ทิ้งแล้วเอาอันนั้นเก็บมา แกเปลี่ยนใจ
อะ อะไรวะเขาเล่นอะไรของเขาวะ งง
ได้สองวัตถุดิบมาแล้ววันนี้ทำอะไรกินครับ
ผักแว่นนี่ก็เจียว
เจล
เออเจียว
เจียว
เจียว
อ่า
เจียวเมืองเมือง
อ่าอันนี้การ
อ่ะ
อันนี้ผักกันเถิงอันนี้ยำยำใส่แค่หมู
เถิงนี่แหละ ยำผักก้านเถิง อ่า
ยำใส่แคบหมู
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าแก้ว
มันแก้วหันไหน
ป้าแก้วไปไหน
ไม่แก้วคะ
ฮะ
ไปนอนแล้ว
เอาอยู่โอ้
โอ้ยไปยืนขอโทษนะขอโทษขอโทษไม่เห็นแล้วก็ไม่สู้ไม่เหียงเลย
เอา
ยำผักก้านเถิง
ยำผักกันเถิงก็
อ่าอ่าลุงทำยังไงก่อน
นำไป ลวก
การลวกนี่ บอกเลยเพื่อนผมถนัด เพราะมันชอบทำงานลวกๆ
ลวกๆอีกแล้วเดียวเลยครับผมเอามาครับมานี่ผมลวกร้อนด้วยสีเริ่มสวยแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
เด้อนี่
เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
คือถ้าลวกปกติต้องเอาไปต้มไปน็อกน้ำเย็นนะมันถึงจะสีสวยขนาดนี้แต่อันนี้ไม่ต้องน็อกเลย
ครับเอา
อันนี้ได้เลย
ได้เลย
เออแปลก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  เดี๋ยวระหว่างนั้นป้าแก้วก็จะซอยผักนะครับอ่า
นี่มือซอย มือซอย ซอยผักกันเถิง เอาละเอียดไหมครับ
อ่าพอดีนะ
เอาพอดีจะเชื่อใครเดียวนี่ ละเอียดหรือพอดี
เอาอันนี้รวมเลย
เอา
เออเออคนละอย่าง
เอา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 เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือจะปิดแก๊สไม่ใช่
ไม่เอ้าอะไรเนี่ย
ไม่ใช่แก๊สไม่ใช่แก๊ส
อะไรเนี่ย
เป็นจานด่วนเลยใช้แก๊สตลอดเลยยิน
อ๋อปกติถนัดแก๊ส
อ่า
ต่อไปนะครับเจี๋ยว
เจี๋ยวผักแว่น
เจียวเจียวผัก
ผักแว่น เนี่ยคุณผู้ชมเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันยำผัก
ยำผักแว่นเอ้ยไม่เอ้ยอะไรนะผักก้านเถิงยำผักก้านเถิง
ผักก้านเถิงอ่า นี่อร่อยจริงๆอร่อยแม่
อร่อยกากหมูกรอบมากเลยอะผักแบบผักหวานเขายังมีกลิ่นกลิ่นผักของเขานี่คือความเหม็นเขียวนิดนิดนึง
ครับแต่พอไปเจอน้ำยำ
นิดนึง น้ำยำ
ไปเจอแคบหมูเข้าไป
ใช่แล้วก็หอม
ชูกันขึ้นมา
ใช่แบบรสชาตินี่แบบเหมือนนั่งกินอยู่ตรงสวนเลยอร่อย
ครับ
อร่อยผักแว่นเนี่ยรสชาติยังคงเดิมนะอันนี้
กินมันจะไม่สูญไหมเนี่ย
ใช่อันนี้ไม่หลุดเลยคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับนี่ก็คือสองเมนูที่ทำกันวันนี้ครับนี่คือ
ยำก้านเถิง
อ่าและก็นี่คือ
เจี๋ยวผักแว่น
โอเค
ก็เป็นเมนูถือว่าเป็นเมนูที่เป็นของคนชาวล้านนาที่ยังหากินยากแต่วันนี้เรามีโอกาสที่ได้มากินนะ
อ่า ล้านนา ใช่ ต้องขอบคุณลุงกับป้านะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณ
อ่าขอบคุณลุงครับ ขอบคุณป้าครับ
ไม่ใช่ขอบคุณป้าครับขอบคุณพ่อครับ
<laughs> ขอบคุณป้าครับ ขอบคุณลุงครับอ่า
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากมีไปที่ไหนต่อพี่อาร์ตซุปหน่อไม้ล้านนาบ้านหนองคกเนาะเป็นเมนูต่อไปอันนี้ก็หากินยากเหมือนกันนะ
เนี่ย
อ่า
มันมีตามฤดูกาลของ
อีกเมนูหนึ่งโอเค
เป็นยังไงบ้างครับพี่น้องกับเมนูล้านนาที่เรานำเสนอ ต้องบอกว่าลำแต่แต่เจ้า ส่วนเมนูต่อไปไม่ธรรมดาแน่ๆ ว่าแต่จะเป็นอะไรติดตามต่อในวันพรุ่งนี้จ้า ซุบซิบซุบซิบมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะ
แล้ววันนี้เราจะจัดแบบขันโตกกันอยากได้ผู้ช่วยพอดีเลย
ขันโตกก็ต้องเก็บนะครับ
เห็นแล้วจะตกใจเมนูนี้ทำไม
อ่ะ
เพราะว่าแม่อุ้ยทำ
โอ้ยครับ
นี่คือเนื้อเริ่มสาบาน
Thairath สามสิบสอง พ่อรวมครับ